เอ่ออยากทราบค่ะว่าประวัติการทำงานค่ะที่พี่ธีรชัยค่ะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตค่ะมันเริ่มต้นจากที่ใดคะพี่ธีรชัย
อ่าเอาอย่างนี้นะครับผมผมจะเล่าบริบทของพื้นในพื้นที่ให้ฟังสักเล็กน้อยก่อนนะครับผม ตำบลสินปุนเนี่ยครับผม
โอ้ยินดีค่ะ
มี หมู่บ้าน สิบหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็มีพื้นที่ที่ติดอยู่กับตัวอำเภอพระแสงเลยแต่ก็จะมีบางส่วนนะครับที่ อยู่ห่างไกลจากอำเภอซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญอยู่บางส่วนนะครับผมในตำบลสินปุนเนี่ยครับมีพื้นที่ที่มีแม่น้ำตาปีไหลผ่านประชากรส่วนใหญ่เลยในในพื้นที่เนี่ยจะประกอบอาชีพหลักๆเลยก็คือทำสวนยาง สวนปาล์มพาราเอ้ยสวนปาล์มอ่าปาล์มน้ำมันนะครับแล้วก็มีสถานประกอบการต่างๆเช่นอ่า อ่าโรงงานผลิตน้ำมันปาล์มถึงถึงสองโรงงานนะครับผมแล้วก็มีโรงงานผลิตยางแผ่นขนาดเล็ก แล้วก็ยังมี ผู้ประกอบการการดูดทรายในแม่น้ำตาปีนะครับผม ซึ่งเนี่ยปัญหาเริ่มต้นจาก ของตำบลสินปุนเองเนี่ย ส่วนใหญ่เลยมันจะเป็นปัญหาจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงซึ่ง มันเป็นของเป็นเป็นส่วนของตัวบุคคลนะครับผมแล้วก็ยังมีปัญหาการดูดทรายลุกล้ำพื้นที่ของประชาชนที่มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำตาปีนะครับผมส่งผลทำให้เนี่ย ตลิ่งแม่น้ำ ตาปีเนี่ยทรุดตัวลงพังทลายลงแล้วก็ เกิด ที่ประชาชนที่ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำเนี่ย เสียหาย ลงแม่น้ำเลยพังทลายแล้วก็ลงไปในแม่น้ำเลยชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ก็เลยนำเรื่องเรื่องราวต่างๆเนี่ยมามาความเดือดร้อนมาปรึกษากับทางสภาองค์กรชุมชน จึงนำไปสู่การร้องเรียนกับหน่วยงานรัฐในอำเภอพระแสงนะครับ แต่ก็ ไม่ได้รับการแก้ไขที่อย่างแท้จริงนะครับ ทางสภาองค์กรชุมชนเลย ของตำบลสินปุนเนี่ยจึงนำเรื่องนี้ ไปร้องเรียนกับ ทางปปชในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีเลยเลยส่งผลทำให้ มีการตรวจสอบท่าทราย จุดนี้แล้วพบว่าการดูดทรายจุดนี้เนี่ย เคยขออนุญาตไว้ในใบอนุญาตเนี่ยครับผมห่างจากจุดที่ดูดจริงเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรนะ แต่กระนั้นผู้ เนี่ยยังมีความพยายามที่จะขออนุอนุญาตดูดทรายใกล้กับพื้นที่ของชาวบ้าน โดยอาศัยทำประชาคมหมู่บ้านดูดทรายบริเวณใกล้เคียงซึ่ง เป็นพื้นที่ ของหลังวัดนะฮะแต่บริเวณนั้นจากการคาดคะเนของผมเองเนี่ยนะครับผมผมคิดว่าปริมาณทรายตรงจุดหลังวัดเนี่ย จะมีปริมาณน้อย ผู้ประกอบการจึงมีความพยายามที่จะลากสาย หัวดูดเนี่ยไปดูดในบริเวณที่เคยเสียหายที่ชาวบ้านเคยร้องเรียนนั่นนะครับผม ทำให้ชาวบ้านที่รับผลกระทบมาปรึกษาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ทางสภาองค์กรชุมชนเลย จึงนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุม แล้วก็เข้าไปเจรจากับผู้ประกอบการ ทำให้ผู้ประกอบการรายนี้ ย้ายหัวดูดดูดทรายเนี่ยกลับมาไว้ที่เดิมหลังวัดนะฮะสุดท้ายก็ ผู้ประกอบการรายนี้ก็ต้องเลยต้องต้องหยุดหยุดดูดทรายในบริเวณนั้นโดยปริยายไปเลยครับ
ต้องบอกว่าทางตำบลสินปุนนะคะ ได้รับผลกระทบมาแล้วก็ได้ร้องเรียนไปทางหน่วยงานภาครัฐแล้ว แต่ว่าไม่ได้ผลนะคะ ไม่ได้รับการตอบกลับมาหรือว่าการช่วยเหลือที่แบบเต็มที่ใช่ไหมคะ เราก็เลยต้อง เอ่อดำเนินการโดยสภาองค์กรชุมชนของเราค่ะ พี่ธีรชัยคะ ถ้าแบบนี้ค่ะนับเป็นจุดเปลี่ยนเลยไหมคะ ของพี่ธีรชัยค่ะ ที่ได้เข้ามาทำการต่อต้านการทุจริตอย่างแท้จริง แล้วก็แบบอย่างมุ่งมั่นอย่างทุกวันนี้ค่ะ
ครับเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับจากจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยแล้วเราเราก็มานั่งมองแล้วเรามานั่งคุยกันไม่ใช่ว่าเราคุยอยู่แค่คนเดียวหรือทำอยู่เพียงคนเดียวเรานั่งใช้สภาองค์กรชุมชนเราเนี่ย เป็นที่ปรึกษาหารือกันว่าต่อไปเราจะทำยังไง นะครับมันก็เลยเกิดการรวมตัว นะครับเกิดการรวมตัวภายในชุมชนเนี่ย ซึ่ง การรวมตัวเนี่ย เอาปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยครับผมมาร่วมกันวางแผนและแก้ไขปัญหาเผอิญประจวบเหมาะกับทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือปอชเนี่ยครับผม มีงบประมาณหนุนเสริมให้มากับชาวบ้านในในในการทำงานในด้านด้านการต่อต้านและก็สอดส่องดูแลเรื่องการทุจริตเนี่ยนะครับผม จึงทำให้สภาองค์กรชุมชนตำบลสินปุนเนี่ยมีมีภาคีเริ่มเริ่มมีภาคีที่จะสนใจที่จะเข้ามาร่วมเราก็เรียนเชิญนะเรียนเรียนเชิญทั้ง ท้องที่เรียนเชิญท้องถิ่น แล้วก็ ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยครับผมประธานอสมแม้กระทั่งสมาชิก สมาชิกของ อบตเนี่ยครับผม เข้ามาร่วมแล้วก็มานั่งคุยกันนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับผม ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างชัดเจนเลยแล้วก็ทำให้งานการงานของสภาองค์กรชุมชนเนี่ยไหลลื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ก็คือปปทเขตแปดที่ได้เข้ามาร่วม ปฏิบัติงานในประเด็นการสอดส่องป้องกันนะครับผมเราก็เกิดการปฏิบัติการในพื้นที่ส่งผลให้ประเด็นการทุจริตในพื้นที่ของตำบลสินปุนเนี่ย น่าจะเบาบางลงนะครับผม
ค่ะก็ที่พี่ธีรชัยบอกนะคะว่าจุดเปลี่ยนค่ะที่ได้กล่าวไปข้างต้นเลยคือปัญหาที่ทางตำบลสินปุนนั้นค่ะได้พบเจอใช่ไหมคะได้เป็นจุดเปลี่ยนค่ะแล้วก็จุดเริ่มต้นที่พี่พี่ธีรชัยค่ะเข้ามามีบทบาทเข้ามามีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตค่ะแล้วก็ พอชใช่ไหมคะได้ให้งบประมาณสนับสนุนด้วยค่ะเลยการทำให้เริ่มมีภาคีเครือข่ายมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่พี่ธีรชัยได้ทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่นี้คือทางปปทเขตแปดค่ะได้ให้การสนับสนุนแล้วก็เข้ามามีการช่วยเหลือใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ค่ะพี่ธีรชัยคะตามหัวข้อเลยเอ๊ะทุกคนสงสัยเหมือนมิมี่ไหมคะเหมือนหนูไหมว่าหัวข้อเราเขียนว่าพื้นที่สีขาวอ่าเครือข่ายพื้นที่สีขาวนี้ทำไมถึงต้องเป็นเครือข่ายพื้นที่สีขาวคะพี่ธีรชัย
ก็ มันเป็นพื้นที่ที่ การปฏิบัติงานของ ของสภาองค์กรชุมชนแล้วก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะครับจาก ทั้ง ท้องถิ่นหรืออบตเนี่ยครับผมผู้บริหารเนี่ยให้ความสนใจ นะครับสนใจแล้วก็ทั้งท้องที่ท้องที่นี้ก็เข้ามาร่วม เป็นคณะกรรมการของในเรื่องของการ ป้องกันและต่อต้านการทุจริตนี้ด้วยนะครับผมทั้งสองส่วนซึ่งนายกเองเนี่ยบางครั้งท่านไม่ได้มาแต่ก็ จะส่งรองนายกที่ฝ่ายรับผิดชอบเนี่ย มามาร่วมประชุมหรือร่วมกิจกรรมทุกครั้งนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยซึ่งท่านบางครั้งท่านก็อาจจะไม่ได้มาด้วยตัวเองด้วยภารกิจในสถานศึกษาของของท่านเองเนี่ยนะมันจะเยอะมากแล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านมีอะไรให้ช่วยเหลือหรือสนับสนุนเนี่ยหรือจะไปจัดกิจกรรมในโรงเรียน ในตำบลสินปุนเนี่ยครับผมมีอยู่ห้าโรงเรียนนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาสอีกสามโรงเรียนทั้งห้าโรงเรียนเนี่ยตอบรับมาว่าโอเคทำได้แล้วก็สนับพร้อมที่จะสนับสนุน ในในเรื่องของการประเด็นของการสอดส่องและเฝ้าระวัง การทุจริตนะครับผมแล้วก็อนาคตต่อไปเนี่ย ทั้งทุกภาคส่วนที่ร่วมไม้ร่วมมือไม่ว่าจะเป็นองค์กรของ ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กลุ่มองค์กรทางการเงินเช่นกลุ่มกลุ่มกองทุนหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมกลุ่มอสมเนี่ยครับผมประธานอสมเองท่านก็เข้ามาเป็น แนวร่วมในการประกาศเจตนารมณ์ตรงนี้ด้วยซึ่ง ทุกภาคส่วนยอมรับเลยว่าทุกภาคส่วนในตำบลสินปุนเนี่ยเข้ามา ร่วมงานแล้วก็ขับเคลื่อนงานประเด็นของการป้องกันและต่อต้านการทุจริตเนี่ย ทุกคนเลยครับผมมันก็เลยมองภาพออกมาว่าตำบลสินปุนเนี่ย อาจจะเป็นพื้นที่สีขาวในอนาคตข้างหน้าก็ได้ครับผม
พี่ธีรชัยคะอย่างที่ได้กล่าวไปค่ะว่าได้รับรางวัลพื้นที่สีขาวค่ะคืออยากจะทราบค่ะว่าพอจะบอกเล่าได้ไหมคะว่าอะไรที่ทำให้สภาองค์กรของตำบลสินปุนค่ะได้รับรางวัลนี้ค่ะ
ก็จริงๆแล้ว มันต้องเริ่มจากการที่ ตัวขององค์กรของตัวของเราเองก่อนนะครับผม ตัวขององค์กรของเราเนี่ยมีความ โปร่งใส ตรวจสอบได้ จนขยายไปสู่ถึง ให้ คนอื่นยอมรับในใน เครือข่ายอื่นนะครับผมยอมรับในตัวของสภาองค์กรชุมชนเสียก่อนนะฮะมันก็เลยทำให้ เกิด หลักนิติธรรมนะครับผมเกิดการนิติธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้จนเขา เขาเครือข่ายอื่นเนี่ย ยอมรับแล้วก็เห็นด้วยกับการทำงานของสภาองค์กรชุมชนตำบลสินปุนเขาก็เลยเข้ามาร่วมแล้วก็ ขยับงานจนให้เกิดการขยับ กระเพื่อมแรงกระเพื่อมนะครับผมแรงกระเพื่อมในในชุมชนเนี่ยว่าเฮ้ยตอนนี้นะมีชาวบ้านเขามาทำในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตนะไม่ใช่ว่าจะทำอะไรแล้วเนี่ย ไม่เห็นประชาชนอยู่เลย นะครับมันก็เลยทำให้เป็นพื้นที่ที่จะได้รับรางวัลสีขาวตรงนี้นะครับผม
พี่ปุ้มเสริมนิดนึงนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับพื้นที่สีขาวนะครับครับในในส่วนของรางวัลเครือข่ายพื้นที่สีขาวต้นแบบในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตเนี่ยทางปปทเนี่ยนะครับเรามองว่าภาคประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมกับภาครัฐในการที่จะเฝ้าระวังและก็ต่อต้านการทุจริตเนี่ย
ได้ค่ะ
ท่านมาด้วยจิตอาสาล้วนๆเลยไม่ได้มีค่าตอบแทนนะครับไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆแอบแฝงนะครับมาด้วยจิตด้วยใจที่เสียสละอยากจะสร้างสังคมสุจริตนะครับดังนั้นเนี่ยปปทจึงอยากที่จะมอบรางวัลเพื่อเป็น ขวัญและกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเครือข่ายที่ทำเรื่องนี้จึงกำหนด การมอบรางวัลนี้ขึ้นมานะครับเป็นว่า เครือข่ายที่มีผลงานโดดเด่นและเป็นที่ประจักษ์ในเรื่องของการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตเนี่ยก็ส่งผลงานเข้ามาเพื่อสมัครเข้ารับการคัดเลือกเครือข่ายใดได้รับคะแนนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลตามระดับที่แบ่งไว้เป็นระดับดีเยี่ยมระดับดีเด่นและก็ระดับดีนะครับซึ่งซึ่งทางเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนตำบลสินปุนเนี่ยหนึ่งในยี่สิบเอ็ดเครือข่ายทั่วประเทศนะครับที่ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมแล้วจากภาพรวมทั้งหมดเนี่ยจำนวนสามสิบเครือข่ายที่ได้รับรางวัลทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับทางเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนตำบลสินปุนโดยโดยพี่ธีรชัยพี่ออสของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับก็จะได้ขึ้นไปรับรางวัล จะเป็นโล่รางวัลเชิดชูเกียรตินะครับจากท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลควบคุมการปฏิบัติงานของสำนักงานปปทอยู่นะครับซึ่งถามว่าผลงานอะไรครับที่ทำให้สภาองค์กรชุมชนตำบลสินปุนเนี่ยได้รับรางวัลนะครับประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของของการเป็นเป็น องค์กรเป็นหน่วยงานที่มีธรรมาภิบาลคือคือในการการทำงานของเครือข่ายเนี่ยในมิติของการทำงานตามภารกิจหน้าที่หลักงานด้านสังคมเนี่ยแล้วก็การขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันปราบปรามการทุจริตเนี่ยนะครับก็ต้องเอาหลักธรรมาภิบาลเข้ามาด้วยนะครับหลักธรรมาภิบาลก็คือหลักนิติธรรมนะครับต้องทำงานอยู่ภายใต้กฎกฎหมายกฎระเบียบมีการมีออกกฎเกณฑ์การทำงานร่วมกันของของสมาชิกเครือข่ายมีการเอาหลักคุณธรรมนะครับคุณธรรมหลักคุณงามความดีความซื่อสัตย์สุจริตจิตอาสานะครับน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาปรับใช้ในเครือข่ายหลักในเรื่องของการมีส่วนร่วมหลักการความรับผิดชอบหลักความคุ้มค่าต่างๆเนี่ยนะครับก็ก็ก็ทำให้เครือข่ายเนี่ยก็ต้องเขียนออกมาแล้วก็เขียนออกมาว่าในการบริหารงานของเครือข่ายเนี่ยได้มีการนำเอาหลักธรรมาภิบาลมาใช้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ผลงานในในเรื่องต่อไปที่ทำให้สภาองค์กรชุมชนตำบลสินปุนได้รับรางวัลเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการการเข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมครับมาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภาครัฐที่มีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมองค์ความรู้ติดอาวุธทางปัญญาสร้างองค์ความรู้ให้กับสมาชิกเครือข่ายในหลายๆกรณีไม่ว่าจะเป็นปปทจัดหรือว่าปปชจัดหรือว่าหน่วยงานอื่นก็ตามทางสภาองค์กรชุมชนสินปุนก็ให้ความร่วมมือเข้ามามีส่วนร่วมกับภาครัฐในการสร้างองค์ความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนเรื่องต่อไปก็คือการถ่ายทอดองค์ความรู้ก็มีการเอาองค์ความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปถ่ายทอดยังเครือข่ายเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับคนในชุมชนนะครับแล้วก็รวมถึงบทบาทในเรื่องของการเฝ้าระวังเฝ้าระวังก็คือว่าถ้าปปทเนี่ยปกติเนี่ยเวลาที่เรามีกิจกรรมป้องกันเชิงรุกมีการลงพื้นที่ไปเฝ้าระวังต่างๆเนี่ยเราก็จะได้เชิญเครือข่าย ในพื้นที่โดยเฉพาะสภาองค์กรชุมชนเนี่ยก็มีหลายๆครั้งครับที่พอเวลาปปทลงไปตรวจโครงการไปเฝ้าระวังโครงการในพื้นที่เนี่ยก็พี่ธีรชัยและและคณะเนี่ยนะครับเนี่ยพี่น้องสภาองค์กรชุมชนตำบลสินปุนเนี่ยก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับปปทด้วยในการเฝ้าระวังการทุจริตนะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญเลยก็คือมิติของการ ของการเฝ้าระวังนะครับก็ที่สำคัญครับทางปปทเองเนี่ยก็ได้มีการแนะนำให้ทางเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนตำบลสินปุนเนี่ยได้มีการจัดทำช่องทางการร้องเรียนที่เข้าถึงง่ายก็คือจะทำเป็น คิว อาร์ Code ด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเป็นผลงานสำคัญเลยนะครับที่ที่ทำให้สภาองค์กรชุมชนตำบลสินปุนเนี่ยนะครับได้ได้รับการพิจารณาให้ได้รับรางวัลเครือข่ายพื้นที่สีขาวต้นแบบในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตในระดับดีเยี่ยมในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับทางพี่พีไทยเสริมได้เลยนะครับที่ผลงานที่มีการทำคำในเรื่องนี้
ในเรื่องการ ขยับงานตัวตัวนี้นะครับผม ในในระยะเวลาสองถึงสามสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผม ก็ ขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการไปกระตุ้นให้ชาวบ้านได้รับรู้นะครับผมมีการรวมตัวกัน มีการ ประกาศเจตนารมณ์ที่จะหวงแหนและรักษาทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนเอาไว้เนี่ยครับผม ทางสภาองค์กรชุมชนจะยกระดับ การขยับงานโดยเป้าที่สำคัญเลยก็คือ การร่วมกับท้องที่ท้องถิ่นประชาชนประกาศเจตนารมณ์ ในการต่อต้านการทุจริตเนี่ย แล้วก็ทำ ธรรมนูญข้อตกลงกันที่จะทำให้ตำบลสินปุนเนี่ยเป็นพื้นที่สีขาวที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้อย่างแท้จริงนะครับผมอันนี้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 เป็นอนาคตที่ ที่เราวางเป้าหมายไว้ที่จะทำในลำดับต่อไปนะครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ธีรชัยค่ะก็ต้องบอกว่าเนี่ยค่ะก็เป็นทั้งข้อมูลจากพี่ธีรชัยค่ะแล้วก็เป็นคำยืนยันค่ะจากเอ่อทางพี่ปุ้มนะคะตัวแทนจากปปทของเราค่ะที่ว่าทางปปทค่ะได้จัดรางวัลเชิดชูเกียรติค่ะเป็นขวัญและกำลังใจค่ะให้กับสภาองค์กรชุมชนค่ะที่มีใจรักแล้วก็มีความมุ่งมั่นค่ะแล้วก็ตำบลของพี่ธีรชัยค่ะก็ได้อยู่ในระดับดีเยี่ยมค่ะแล้วก็อย่างที่พี่ธีรชัยได้บอกไปค่ะว่ามันเป็นการกระตุ้นชาวบ้านค่ะเป็นการประกาศเจตนารมณ์ด้วยใช่ไหมคะที่จะรักษาทรัพยากรธรรมชาติค่ะแล้วก็การต่อต้านทุจริตค่ะเลยทำให้ตำบลสินปูนของพี่ธีรชัยนั้นเป็นเครือข่ายพื้นที่สีขาวค่ะหลังจากที่เดได้ฟังจากพี่ธีรชัยมาใช่ไหมคะพี่ธีรชัยทำงานนี้ค่ะที่ทำให้ประชาชนลุกขึ้นมาค่ะมีบทบาทในการต่อต้านการทุจริตร่วมกันในพื้นที่อะไรคือการเปลี่ยนแปลงคะที่เกิดขึ้นจากองค์กรชุมชนค่ะหรือว่าในชุมชนเองหรือว่าที่พี่ธีรชัยภูมิใจมากที่สุดค่ะ
ครับสิ่งที่ ทางสภาองค์กรชุมชนตำบลสินปุนเนี่ย ภูมิใจนะครับผมแล้วก็ประทับใจก็คือหลังจากที่สภาองค์กรชุมชนตำบลสินปุนเนี่ยปฏิบัติการในประเด็นเรื่องการป้องกันและต่อต้านการทุจริตในพื้นที่ของตำบลแล้วเนี่ยทำให้ภาพรวมของตำบลสินปุนที่ อาจจะกล่าวได้ว่าจะเป็นพื้นที่สีขาวก็ว่าได้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลสินปุนเนี่ยครับผม มีคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานในภาครัฐหรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า ไอ ที เอ เนี่ย มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม ซึ่งอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของจังหวัดนะครับผมจาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด อปท.ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนะครับผมจาก จากคะแนน ไอ ที เอ ของท้องถิ่นซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าทั้งประชาชน ทั้ง หน่วยงานรัฐในพื้นที่เนี่ย ร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ได้รับรางวัลกันทั้งคู่นะครับผมมันก็เลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่า เรามาถูกทางกันแล้วแหละตอนนี้ <laughs> นะครับผม
ค่ะก็ที่พี่ธีรชัยบอกนะคะว่ามีการที่สิ่งที่พี่ธีรชัยภูมิใจค่ะก็คือว่าหลังจากที่ปฏิบัติแล้วได้ลุกขึ้นมาค่ะเป็นพื้นที่สีขาวแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็คือได้รับรางวัลแล้วก็มีคะแนน ไอ ที เอ ใช่ไหมคะอยู่ถึงเท่าไหร่นะคะพี่ธีรชัย เก้าสิบห กจุดแปดสาม
ครับไอไอองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นหรืออบตนะครับผมมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม คะแนน
อ๋อ
ซึ่งครับผมเป็นคะแนนที่สูงมากจาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อบตในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
แล้วก็ต้องบอกค่ะว่าอยู่ในลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วย โอ้โห ถือว่าเป็นลำดับที่แบบสูงมากๆ ถ้าเทียบกับจำนวนเครือข่ายที่ที่มีใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่มีคะแนน ไอ ที เอ ถึง เก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม ต้องบอกว่าเป็นคะแนนที่สูงมากอีกนิดเดียวค่ะ พี่ธีรชัยอีกนิดเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs> อ่าค่ะ ค่ะ พี่ธีรชัยค่ะ ก็ต้องบอกค่ะว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะ มันทางตำบลสินปุนนะคะ มีโอกาสไหมคะที่จะพัฒนาหรือว่าสร้างภาคีเครือข่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในความคิดของพี่ธีรชัยค่ะ ในเมื่อเรามี ไอ ที เอ ถึง เก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม แล้ว ความหวังคือตอนนี้มันสูงสุดหรือยังคะ หรือว่ามันสูงได้กว่านี้อีกคะพี่ธีรชัย
ก็ที่จริงแล้วคะแนนตรงนี้นะครับผมขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย มันก็อยู่ในอันดับที่ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าอนาคตผมว่าน่าจะอยู่สูงกว่าถ้าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจาก ประชาชนชาวบ้านใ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 นชุมชนเนี่ยแล้วก็ในภาคประชาสังคม ในในส่วนอื่นเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยครับผมคะแนนหรือว่ารางวัลอะไรเนี่ยมันก็ผมก็ว่าน่าจะดีขึ้นกว่านี้เยอะเลยครับผม